นิทานเรื่องหูดวิตกกังวลของบีเวอร์ วันนี้ครอบครัวบีเวอร์ครอบครัวหนึ่งได้ย้ายจากที่พักเดิมที่เคยอยู่และเข้ามาอยู่ในที่พักใหม่ เบฟคือลูกบีเวอร์ เขาเป็นบีเวอร์ที่สดใสร่าเริงและมีจิตใจดี ครอบครัวของเบฟมักจะอาศัยอยู่ข้างบ่อน้ำขนาดใหญ่ พวกเขาเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ในน้ำมากๆ แต่การย้ายบ้านครั้งนี้ของเบฟนั้นยังหมายถึงการจากลาเพื่อนๆที่เขามีอีกด้วย และการไปโรงเรียนใหม่ก็ทำให้เบฟรู้สึกกลัวไม่น้อยเลย เขาเป็นกังวลและไม่สดใสร่าเริงเหมือนเช่นเคย
ฉันจะทำยังไงถ้าไม่มีใครอยากที่จะนั่งกินข้าวกลางวันกับฉัน แล้วถ้าฉันเกิดสะดุดกับเท้าตีนเป็ดของฉันล่ะ คนอื่นจะหัวเราะเยาะฉันหรือเปล่า
เบฟคิดมากและมีความกังวลเต็มไปหมด หัวใจของเขาเริ่มเต้นเร็วขึ้นและรู้สึกปวดที่ท้อง จากนั้นน้ำตาของเบฟก็ไหล และหูดวิตกกังวลก็เริ่มโผล่ขึ้นมา
ไม่นะ ไม่ใช่ตอนนี้เจ้าหูดวิตกกังวล
เมื่อเบฟรู้สึกเป็นกังวล หูดวิตกกังวลก็มักจะขึ้นตามตัวของเขา หัวใจของเบฟจะเต้นแรง และน้ำตาของเขาก็จะไหลออกมาโดยที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ หูดวิตกกังวลนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อเบฟคลายความกังวลของเขาได้คืนนั้นเบฟพยายามข่มตานอนให้หลับ แต่ความกังวลก็ยังไม่หายไป
ความกังวลจงหายไป
เบฟหายใจเข้า
ความกล้าหาญจงเข้ามา
และหายใจออก
ความกังวลจงออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก
หลังจากเบฟหายใจเข้าออกลึกๆ เขาก็เริ่มผ่อนคลาย แล้วก็หลับไปในที่สุด รุ่งเช้าวันใหม่ ความวิตกกังวลใหม่ของเบฟก็เกิดขึ้นมาอีก
ถ้าครูเรียกชื่อฉันให้ตอบคำถามแล้วฉันไม่รู้คำตอบล่ะ ฉันจะทำยังไง แล้วถ้าคนอื่นมาล้อเลียนเรื่องหางแบนๆของฉันล่ะ
ทั้งๆที่ท้องของเบฟนั้นร้องคำรามด้วยความหิว แต่เบฟก็ไม่สามารถกินอาหารเช้าของเขาได้เลย เมื่อเบฟไปถึงห้องเรียนและเห็นนักเรียนในชั้นเรียนใหม่ของเขา หัวใจเบฟก็เริ่มเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นหูดวิตกกังวลก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง เบฟพยายามกลั้นน้ำตาของเขาไม่ให้ไหลและบอกกับตัวเองว่า
ความกล้าหาญจงเข้ามา ความกังวลจงออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก
เมื่อเบฟหายใจเข้าลึกๆหัวใจของเขาก็เริ่มผ่อนคลายและเต้นช้าลงเป็นปกติ เบฟรีบเดินเข้าไปในชั้นเรียนด้วยความรวดเร็ว และนั่งลงข้างๆสกังกับเม่นทันที ทันใดนั้นความวิตกกังวลที่เบฟกลัวก็เป็นจริง ครูเรียกชื่อของเขา เบฟ ไหนเธอช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยสิจ๊ะ ว่าแมงมุมกินอะไรเป็นอาหารเบฟเริ่มตัวสั่น และหัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง เบฟรู้สึกได้ถึงใบหน้าที่ร้อนเผาของเขา ในหัวของเบฟนั้นว่างเปล่า ตอนนี้เบฟไม่พร้อมและไม่สามารถตอบคำถามที่ครูของเขาถามได้เลย เขาได้แต่วิตกกังวลวนเวียนอยู่ในหัวของเขา
ทุกคนจะต้องหัวเราะเยาะฉันแน่ๆเลยที่ฉันตอบไม่ได้
แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เบฟคิดแต่อย่างใด ครูเรียกชื่อเด็กนักเรียนในชั้นเรียนคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ
อ้อ มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่ฉันคิดไว้เลยนี่
ในช่วงพักกลางวันขณะที่เบฟกำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวนั้น เขาเหลือบไปเห็นเต่านั่งกินข้าวอยู่คนเดียวเช่นกัน
เขาต้องรู้สึกเหงาเหมือนฉันแน่ๆ ฉันควรจะไปนั่งกินข้าวกับเขาดีไหมนะ แล้วถ้าเกิดเขาไม่อยากให้ฉันนั่งด้วย และยังล้อเลียนหูดวิตกกังวลของฉันด้วยล่ะ ฉันจะทำยังไง
ตอนนี้เบฟนั้นยังมีความกังวลอยู่ค่อนข้างมาก แต่เบฟก็พยายามเรียกความกล้าหาญในตัวของเขาออกมา
ความกล้าหาญจงเข้ามา ความกังวลจงออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก
จากนั้นเบฟก็เดินไปหาเต่าด้วยความกล้าหาญ เต่ายิ้มให้กับเบฟและชวนให้เขานั่งข้างเธอ เต่าไม่ได้ล้อเลียนเบฟหรือให้ความสนใจกับหูดวิตกกังวลของเขาแต่อย่างใด ในช่วงพักกลางวันที่ทุกคนกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เบฟอยากจะเข้าไปเล่นกับพวกเขา แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี ยังไม่ทันที่เบฟจะคิดและหาวิธีที่จะเข้าไปเล่นกับเพื่อนคนอื่นๆได้ เขาก็ได้ยินเสียงน้ำและเสียงคนโวยวายดังมาจากสระน้ำทางด้านหลัง
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
แมวส้มตะเกียกตะกายและพยายามร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในสระน้ำ เมื่อเบฟเห็นเข้า เขาก็รีบสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วกระโดดลงไปในบ่อน้ำด้วยความกล้าหาญทันที เบฟช่วยพยุงแมวส้มที่อยู่ในน้ำ และใช้เท้าตีนเป็ดของเขาว่ายน้ำเข้าหาฝั่งด้วยความว่องไว ส่วนหางที่แบนของเบฟนั้นก็ทำหน้าที่เสมือนใบพัดที่ดี และช่วยให้เขาว่ายน้ำได้เร็วขึ้นมากๆเลยทีเดียว และแล้วเบฟก็ช่วยแมวส้มขึ้นมาจากน้ำและพาเขาเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย เพื่อนๆคนอื่นๆพากันชื่นชมความกล้าหาญของเบฟ พวกเขาพากันยกเบฟขึ้นและเดินไปรอบๆสนาม ขณะที่เพื่อนๆพากันชื่นชมเขาอยู่นั้น เบฟก็รู้สึกได้ว่าหูดวิตกกังวลของเขาได้หายไปจนหมดแล้ว เบฟไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะน้ำหรือความกล้าหาญที่เขามีที่ทำให้หูดนั้นหายไป แต่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะการได้เป็นตัวของตัวเองและได้ช่วยชีวิตแมวส้มไว้ได้ มันก็เพียงพอแล้วสำหรับเขา